บีมออยเตรียมต้อนรับสมาชิกใหม่ค่ะสำหรับทางด้านของหนุ่มบีมกวี ภรรยาสุดที่รักก็คือสาวออย อติพรนั่นเองค่ะ เป็นที่ทราบดีว่าตอนนี้ฝาแฝดลูกสาวก็อยู่ในท้องมากถึง สามสิบหก สัปดาห์กันแล้วนะคะ อีกไม่กี่วันข้างหน้าเนี่ยคงจะได้เตรียมต้อนรับสมาชิกใหม่แน่นอน ก่อนหน้าแม่ออยก็อัปเดตถึงลูกสาวในครรภ์นะคะ โดยบอกเอาไว้ว่ามามีก็อวบขึ้นเรื่อยๆ น้ำหนักหนูแฝดคนละสองโลแล้ว ทุกอย่างยังโอเค ปากมดลูกยังอยู่ในเกณฑ์ สาม เซนติเมตร สวยๆ รอบพุง สี่สิบสองจุดห้า ตอนจบน่าจะใหญ่กว่าท้องแรก อยู่ในพุงนุ่มนิ่มของมีจนครบกำหนดคลอดมงคลที่อาจารย์โชคให้มานะลูก ล่าสุดคู่บีมออยพร้อมด้วยลูกชายฝาแฝดไปถ่ายภาพครอบครัวพร้อมกันกับลูกสาวในครรภ์อีกสองคน งานนี้ต้องบอกเลยนะคะว่าเป็นอีกหนึ่งเซตภาพที่ดูแล้วเนี่ยอบอุ่นจริงๆค่ะ เป็นอย่างไรมาติดตามรับชมกันค่ะ